เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วมันเปลี่ยนไปแล้วมันเปลี่ยนไปแล้วเจ้ยแม่นยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนั่นลูกทายเจ้าฮันกี้มันเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้มันบ่แม่งตัางันนี่เดี๋ยวนี้คนจะบอกชูจะฟังเนี่ยเ้ยเจ้ยตั้งสติดีๆแล้วคอยเบอกมาบุตรเจ้ยตั้งสติดีๆเจ้ยจะร้งเปล่ากูระวังงูขบชูสุดอกกูตกใจบุ้ย ที่ลพ่อโอมเอหน่าอัเจ้าเขาผมสมแบกไ่พ่อนบัาจิตกงหมาเห็นกระบอกไอ้ขอแล้วออกว่าเ้ยผลละวมันเป็นไข่เป็นนวมันเป็นยังไงโอ้ยที่ไหนได้เรื่องมันเกิดขึ้นอย่างนี้แหละพ่อมันเป็นอย่างนี้มันไปซี้กันไปอีนารีพ่าปิ๊กบา๊กบิ้กบิ๊ีบกบิ๊ มันเอาอีนาลีไปนั่งเชิงกันเดียวเพียงหน้าเฮาตอนนี้เราหลานกูว่าแหนมาพวกนี่ละมึงบอกมาด้วยเฉยอีนี้ได้พอมันนอกอีนาลีอีนาลีเฮือนแค้มวัดนั่นนั่นละอีซ่งโลกอีโอ่งโลกทงเหยียดรอยแล้วอีกระดงบ่มีแผนอีหีบ่มีรักแด๊ดจะบอกป้าไหวพอครับกว่าได้เด้อป้าพอท่ามันพ่อไส้ท่ามันจะเอาไผ่ไผ่มันเอาพอแม่แต่จะขอให้ถ้าก็อีนารีได้พอครับกว่าไหน แม่เห็นหอยดีอีกกาี่ยังมแม่ยังไม่อยากเต้นความหอยกันเลยด่านเฮลาม่ขันเป้ามาเราคอยจวนก็้มไปหาอีพอดลูกแน่ยอีพนั่งเสียวกับอีนายนันนี่อีพ่ัไเอาจะเจ็นลุงลเอ่ะจเจ็บมันเมนอันนี้บอกป้าเจอ่บาเราลุงะความจริงอญู่ดโ้โขาเนความจริงจังสิเอาคอยนั่งลกลกนีกแก นีละพอเอ้ยมึงเือนผู้อื่นกับบ่าวบ่าวหนพอแบบอินาลี่สวยเต็เจดติวายยังไงเจยนันน่ใจแม่ขึ้นเดียวทีนั่นอันนี้ก็จะขึ้นจักจ้บาจะขึ้นขึ้นอยู่จะขึ้นบริพเมขึ้นขึ้นจัดอยู่มิจาบ่าว็ิใจเย็นๆไว้บัดเวลาบัเพราะหน้าไนาขาไม่ดีดีมงให้มันตีรูกตีเต่ามันอยู่ท้ห้ทงนน้าม์เมมเหยมมเ บักพอดมึงมึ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 มกับมาตายลงบุรีมันจะผิดกับหลานผู้ขเนแต่นี้ขับมามึมึงมึนมึจะขึยาวบิ้อยคนตื่นเถคอว่ามันเจ้าด่าคอยไอสิไปดาใจเอ้ยเฮ็ดไปตัวีตัวเดกั้าที่ใส่มมงเอยบักพอดใ้ผู้ลูกมาแตว่าคิดไปคิดมามึงก็สมขวดดาอยู่ดอกเป็นจรงแต่ีเจ้าบงหลานกูน e uh ีเอมันไปยังไจัดการไห้มจัดการไหนว่าอะกีน่ารี่หันมันเจ้ากิน่าโลน ไปเจ้ไปพ่อกเป็นย่างสาลุนบุญไหวหัวแตกหัวแตนแท้อยู่ด้างหลังนี่แมเอาเาเอาเอาลูกตัวเลยนะชุบเป็นแอนดี้0ือเห็นผีปอบขึ้นมาชุบรรญาแต่ยู่ดื่มอีกพอใสแต่พอมันเป็นจิงไหนเรื่องเล่ามันรอสุพวฟังดูเดี๋ยวนี้ เขาพูดสมาว่าเจ้าฟังเบิดอนถูกสิ่งเถียอย่างมันเป็นบาปที่ที่ไปเจยอยนนในกระไรพวกนักท่อเท่านคนแก๋ว่า,าไปสุมซีซุ่มหาแต่พอกบะวศือ่อดอกพ่ออยากได้กินจากปากของลูกเองล่ะพ่อไส้พ่อพ่อไส้มากนี่กะพ่อไม่ใจมา,าบอกพอ่พอหรอพ่อังไหนพ่อไม่ใจจังไหนลูกอะเอ้าพ่อไส้นั่นเอาเมียเลยเด้กเอ่เอเอาเมียแล้วเอาสาวบาส<า>สาวกินยังไงบ้านบัานหนองสโนโอเออบ้านหนองสนโน ไม่รักผู้ใดคุ้มเหนือคุ้มใต้คุ้มกลางคุ้มบัดรกุ้งแตงกุ้งไฮลูป้วยกุ้งหักแตงเหรอันแต่พอขออย่างเดียวฮะแต่พอขออย่างเดียวขออย่างอีคุ้มอยู่เจวัดพอหามเด้อะวะกัดปีนขึ้นัะได้บอกหามว่าไงเจวัดไม่มีหลายสื่อได้เป็นผู้ใดจ้าผู้ยิบีไร้เดือยยัเปลีนคือหลานน้องหอดิษฐ์อย่างพอ จะเอากบดไดรึเปล่าฮานาลี่บอห่าวเฮ็ดบอมันหัวอะไรมันดังหน่ะบอเป็นยังคือว่าสาวนาลี่คือแมาบัดนีเจ้าคือสิเป็นสิตายอจจาลอตก็เป็นยังอันยังว่าอันยังว่าบ่มักอีนาลีอีนาลีเข้าใจอยูอออ่บอกูนะอีเม่ก็ได้มันเป็นยังล่ะอแม่ฮะ มันเป็นนิยางมันเป็นนิยางลูกขามมังเหลูกพอหูบอประวัติของไอินอาลีเหรอฮะขันความทุกข์ความยากาพอเขาปฏิตีบฏิหิดอกท่าลูกมักไผ่พอกันที่ไปแตกไปแปรไงแต่ก็อินาลีเนี่ยพอหูหมดแล้วโอ้โถแต่คอยมาก เจ้าบอกทีนอดน้ำเขาคอยปิดก็นอดน้ำไม่ใหญ่ใหญ่พอเอาเหี้ยใหม่เด้ไหมใหญ่ก็สิว่าจังไหนพอตัดสินใจไปโลดไปขออีกคนที่จะได้ได้กูก็บบอกไปไม่ได้ขาดว่าการตีถ่านกู้บวกไปขอหายเจ้าบอกบอกแพงลูกอเจ้บอกขอถ้าหักสักแพงกู้บวหักกู้บวแพ่งถ้ากู้บวหักกูแพงตีกู้เดียบข้อมึงติดใจยังหน่อยพอขนาดกันแพ่งคอยเจ้าก็ไปขออีกคอยตีเจ้าใส่คนตายข้างโค้กอายข้นนี่คนอื่นเลยพอจะเขอาไปขอหายอยู่พอทไซ อันนี้ซอโกโรคอีกองทุนในพอครับก็ได้อีกกระดกไม่มีแผลอีหีบุมีรักแดนลูกจะมาเป็นเมียพอ่อเพราะอะไจังสันเพราะอายบาดอายเพิาา่งเพิ่นเอาไปแล้วแล้วก็สิเปลี่ยนแปลงเองเนาะเอาสิมาว่า,าประตูที่ช่วยแรงคนเนี่ยมันเสีวมันก็กลายเป็นนี้ได้ต่อเพราะถึงไดลูกดูบ้านยังดอกพ่อใหญ่งได้นานนีนั่นเราไปในห้องเฮียนเราก็ไปลินกับพ่ออ๋ออยู่ในห้องเฮียน มึงคน้วะม้อนยังไงยังวะาเดยดยยุไพอขึ้ต่ะปากมึงนั่นปากมึงอยู่ข้างๆ่าเยอบะนี้เอะเขายืนหน่อยอยู่ถึงไรโทรกับขอนั่งเลยขอใช้่อไปขอให้พอด้นาะขอใ้ฮะพอไก่เกียรคาร์ดิ้ตี้เขาเป็นภูราผู้หญิง สิปปอร์บอลสุดข้าวช,ช,ชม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 จนสั้นเลยเจ้าเน่ยเป็นคนบุรีปากเปรอะเองเจ้าน่ะสบายดีพอปูส์สสอไม่อยู่หันละบัวหับไถปูมึงนะบ่ฮับลูกไ่มันสบายดีดีดีเป็นอย่างคือบ่ฮับพอทางคนมาเมืองมากเลวเจ้าได้เป็นคนบุรีไหนไหนมุนซิวาเตงไดตกะว่ากูม่งเนเป็นคนบุรีเลยสำหรับดีดีโอแทกอีหลี่ขีย่อยี้ยเขาก็รักปารีสแธเนอะฮาลี่เลย ขาบอกหักเจ้าได้หรอนาลีบอกยอมได้ไอใครไปที่ึ้นอยู่แล้วเนี่ยมีกูได้ดไหให้อ้ายเลือกเอาระวราพอกับนาลี่อ้ายสิเลือกใครมันเบามันดเฮ้ยคนก็นเลือกเจ้าเรือนาลีสิเลือกคาสแตเต้ของบระเทนอตน้องขาวได้ข,ข่ายอีพอนะประเทศนอตเอกเจ้าอนีน,นาตี่งบึ้งมาทางใดบึ้งไปทางนั้นเพื่อนหลังนี่บอกต้อนทักคนสือนารี่ใช่ เมื่อพอหองอ้ยบตอนหับนารีแล้วนารีกับสีบอยู่ให้ไอ้เลือกเอาลดหนาลีก่าอ้บเลือกหน้ารีหนาลีกัสีเมื่อเจอย่าวังเด้อมือแรงเด้นารีสีบอได้พ่อขอนารีจังลาสิจัดการอีกจัดการหนาลีมาเร็วตายครับบนไหมเอาจังไอ้บดนี้อีพอเราคือเป็นยังสี่พิแต่กีพอเราคือสั่งสั่งยินนาลีแต่พอย่งอพี่ตัวเลยมานึงลังางพอ อีพอว่าจะไรพอหมูแตกมึงได้ยินบะกูเอิร์นอีพอขึ้นมึงขึ้นคูขักเนยหน่ยหมูแตกมันจะได้สิได้ยินหมูแตกก็ได้ยินอีแม่คือกันอะไล่ะว่าจะได้พใส่ยคอยว่าคอยว่าในบังคับเจ้าเด้อเจ้าเด้อเจ้าสองข้อนึ่บอกหักกูแพร่งคอยเจ้าใหญ่คอยขึ้นเด้อตั้งตอนนั้นกูก็แพงอยู่ดอกแต่ก่อนลูกคือกูเป็นจิดสี่พอใส่ยเมีนอีหยังมาสิบลางลูกจะมาเบอกประจ๋าแบบนี้กูตา มึงบอกว่าอย่างอีพอนี่บอกว่าอย่างกอีพอเขาไปเด้วายันตัอกาขึ้ลูกว่าวเลยพอฮักโปรอะเองอีพอฮักโรอเลยพอเสร็แต่ไหก็ข่อยเดยนคอยบอกถึงไหนาอพอมไปอยคอยคยเอาดิเจ้าอยากิดได้บอกคอยเชิญคอยเชิเจ้าว่าพอนี่ยพอมันเชินเสียวพวบนี ผู้ขี่กูกระเบิดดอกพอคือขี่กูนีตายกูพอีสมมติวาจสซั่รต้องมาเมาจัดการรถไอจัดการรถดีนะนี่ออยู่ที่สื่อก็หีอยู่ในสิทธิ์ไันก็ดีแล้วเพื่อนเมื่อเรต้องมาเมาสิแมกูเฮาะถือใจมันใหญ่สมลองเลยมันใหญ่แม่ใหญ่หน่มได้พวกนี้ม่ใหญ่หนเช็คให้เก่งได้คือพ่อแล้วถึงปกใส่หใหไใหญ่พี่พ่อใส่เอ้ยไอพอใส่ นายีนายดีนายีนายีอุเอาอุ้เอาเอาไอ้กะลังจัดการนายบุญยุนายบุญยไอ้กะลั้งจัดจานนี่จัดอะไรอดเอาพ่อไสเอ๋ยข้างสะกดก่อนลาวว่าจ่าพ่อสิเอ๋ยพ่อนะฮะแต่เจ้าอย่าไปเบ้าเรื่องเขาแก้วตาดอง่อกับพี่เจ้าคนเดียวเจ้องยันทีว่าถึงสั้นลูกเจ้ายุดโดดีบ่กันเจ้าระเบอยอมฮะพ่อเกษอยู่น้ำเจ้าเพราะกษมยูเจ้าเป็นพ่อเป็นแม่เองเจ้าหูบ่ อีแม่คือกันมาาดิบักดิฝ้าอีแม่น่อยลูกของคอยลูกของคอยลูนางร้องเล่าดิจิ้ม่กองขงยุ่งกันูจะิไปตายไปโหลดไปจะไม่ยู่อย่างหนูอีแม่คือกันไอ้เนาตายกองกันอยู่ลาเมื่นะเปล่นอย่างขึ้นมาชวนทั้งแม่ทั้งคอนแตละมึงอยู่ดีกออีแม่อย่าเพิ่มเกับมันเขียบขาดแท้ นัลีเอาไม่มาสิฝากหัวอีได้เท่ามันตายเบ่ยืนพี่จุดตอยเอามาละเอามาสิข้าแมยมันนี่เจ้าเห็นเด็กชิบหรือเ่าเจ้าเด้กชิบเป็นป่าเป็นการมนึ่เมื่อคุณนามันบุคือใส่ล่องคำได้สิบอกพอๆนักจะมีกูพอได้บอกพอใส่ขันว่าลูกมากลูกหักผูดแซ่ผู้สาวอยู่เดือดพานกระบื้องปอยาขึ้นหยาลูกจะเป็นเลือกคนนี้ที่พอซ้ำไปซ้ำมาอยู่เรื่องเก่า กะ้อนมากม้กกต่ยังว่ามากเป็นอยังนัจะคือบวฟั่งในหูแตกเตอนนั้นเฮ้ยพอเฮ้ยไอ้พ่อไส้กูจะเก็บจังเรื่องของกูนี่ลูกของกูกูเห็นมันออกมาแม่นไอ้พ่อไส้จัดการเลยไอ้ซิตายบัดเดียวบ่รอดสูเอาให้มันตายเลยมาพนใหญ่คุณตาปวดวรื่องเร็วจัดการเลยจัดการเลยจัดการเลยเจ้าปืนยันบ้าเดี๋ยวเพื่อนกูจะไปเชือก คำขเขาจะลืมมาพดเบบอกพดใส่บาปยังบาปมันบอกขี้ซากสูบยาม้าดอกแมนลายแมนมตามหับคนใหญ่ีึ่ะไอจัดกันมาแล้วสช่เจ,จ้ยเจ้าเสียวจากไหนเด้ัยฮะโซเอ้ยโซ ลูกกับลูกในหัวใจมันแสบคุณตกตายอยู่ฮะล่ะชีแล่ได้กับบริษสุมในในมันอู้อ้าวลูกพ่อย้งกับสียเอาลูกไม่ได้ละไปลูไปหลงสิขาคนใหญ่ไหมทส่ไปบ่ ที่เห็นคำลูกว่าหัวใจเศร้านายสะอานบุจับไม่ได้ขึ้นมาหมดตายบ่มีทางอกลีกได้ฝาเกรถไอ้ฝาเลือดมึงเลือกครับขบคุณตายถ้าายนม่งบอไปนั่นกูเดี๋ยวคือฆ่าตาเขาถมาตายก็มีทางโนรีได้ลูกบันดาโน่โจนได้แต่ฝืนใจทนกระซางปิด แคเจ้ออาบุตรมาสมอยบุตมรมาบีเราคนกีดีอัดเจ้า <c oughs> อีกครังกันปีหน้ามหูงนะคิดบังค<ม>ุณคนเท่เาเคยถนอมเจ้าเรียงลำ้บาบึง เมื่คิทาสแตกยังเลี่ยงเลี่ยงไงปานนี้แล้วลูกพ่อเอหยบอ่อบสงทอคิดนะทำเจ้าสร้างธรรมให้ด่างเปรียวสเป่งแก้วไว้บ่คุณมันเป็นอ,ปอย่างพวกเจ้าว่าอย่างไรผ่อนใส่สบาปอยคิดเบิ่งแั้นคิดเบิ่งเงขาวก่อนพูดย้อนกูคิคคดอะไรอย่างกูก็คิดเบ่ดทุกอย่างนี่แหละกละคูคิดได้แล้ว กินเบื่งเก่าก่อนพูดสิ้นตีนอปลาเผ่าคัมือมันก็ขว้างมาเท่านี่แหละ่าแม่มันต้องป่านนเกอีจ้งไ่หิตอนดีลูกคำมด้พอเคยเอามือตบต่อยตีต่างพอนเคยนเจอกยองนเอ่ายกินบอยเคยากเยบ่นกเบือกนเบเออกอน และกินบ่เป็นพอกระปอนนอนบ่เป็นพอกระกองก็มาสำแพ้ยังเพื่อไปบอกกับมึงก่อนใส่เอยอันมายุ่งนอเลหินบ่มีให้ดอกไตตอว่าตอบจะไรตูดกูตันพ่อเหมือนไงวใจ สมานคอรันงมาอตดในวัใจสมานยากตายให้มส่สิ่ดีดราณสิังน้องนีจะูดเลย น้ำตาไหลใจบ่เศร้ายานคำเจ้ามาเล่นโอนตามุกขี่มันจะมาเล่นเนาะเนี่ยมันจับบาดจับบุญก็พอเดี๋ยวนี้มันตามุขงานตามัขอะไรอ่ะมันเห็นหูเข่าดีกว่าหูออกเอ้หัวมันมันมีแห้งมันมีแต่หูเข่ามันมีแห้งคูณเห็นไหมเดีมยวไปเจ้ยยังซี่ตา ในฐานะกูเป็นเอื่อยมึงอีพอแล้วก็บอไปอีเม่แล้วก็บอไปให้สูไปสามขั้นสูเอาก็แล้วก็ให้สูย่อๆเงยิงีเออจังสี่แหละย่อๆเงยิงียนี่ละย่อยเงยิงียนี่ละกูบอกกูแบกแต่รุนกูนี่ละเจ้ยขั้นเมื่อเจ้าวอาออกมาจังสี่ก็ดีคือกันความกระิตัดความสัมพันธ์แห่มันแล้วสารนัในระหว่างคอยกระพร่งเจ้านี่บ่มีความสัมพันธ์เป็นพี่เป็นน้องกันเลยขั้นตายคือก็ต้องไปท้าวผีสูง ขึนกูตายจุกกระปุกต้องมาเผาผีกูไปกูจะเอาบักหนึ่งไปกูจะเอาุณตายไปไปเอาเอามันไปบักดิสำหรับกูกับมึงพอครับลูกข้ามจบกันทีเออเลือดก่อนเดี๋ยวกูย่อยให้หมากินกันแล้วพอคนเดียวคนก็ตัดที่ผีกินก็ได้ไปจังไรกูตายจแต่ลูกมึงไปรอดแล้วมีหีใหญ่นั่นดันเจยอมาขัดกูตายกูตาลูกเเฮ้้ดอกู ให้มึงฟังูเราคับๆด้อให้มึงคืนตาค่มึงไปหอดเงือนแม่มึงเรวให้มึงคืนตาคัว่าพอเนี่ยบวมีไข้น้ำตลาดด้วหล่าด้วบ่มีไข้คือบ่มู่บักเตงให้มึงคืนตาค่ะก็คิดคิดดีแล้วเจ้ยไปรเลเออูกบ่ะมาณวมึงแล้วเดี๋ยวผกบ่มาณนอกมึงแล้วเอไปไปเขาเมื่อไปเรื่อนั้นมาไปบังุตา มึงเป็นลูกกูมึงต้องไปหามไส้อีกมึงไอแม่ไม่เหลี่ยมโมงูไอ้แม่ไม่เหลี่ยมโมงูบอกมึพวกหมาให้ลุงโศกดีเด้อรบักพอดไส้มันเอามาตายอยังหมดเออกูเรียกมึงด้วยเข่าด้วยปลาด้วยแลนหนามีมักขาพอตีแม่โอ้ยกูโอนบุกเบื่อใจเลยมาตามจอมภาไปน้อมันจัวมันจัวคือหมาหนิกูแน่ลูกหมา thì chơi tính lúc màu cũng ta cũng có đi đi mày chắc lẽ